กศน.อำเภอปะเหลียนขอนำเสนอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ตุลาคม นายฮารุนเทศนอก นักศึกษากศน.อำเภอปะเหลียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับคัดเลือกให้ขึ้นทำเนียบเด็กและเยาวชนดีเด่นสำนักงานกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก ตุลาคม กศน.อำเภอปะเหลียนดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำรายงานประเมินตนเองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอปะเหลียน สิบเอ็ด ตุลาคม คณะครูกศน.อำเภอปะเหลียน ร่วมแสดงความยินดีกับนางเพียงใจหอยสัง ในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยยอด สิบเอ็ด ตุลาคม นางสาวเรืองวิไลเรืองศรี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีนครินทร์เข้ารายงานตัวกับผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียนตุลาคม
สิบเอ็ดตุลา
คณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครูร่วมต้อนรับท่านผู้อำนวยการเรืองวิไลเรืองศรี ในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน สิบสอง ตุลาคม นางสาวเรืองวิไลเรืองศรี รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียน เร่งเดินหน้าประสานความร่วมมือและข้อราชการกับภาคีเครือข่าย สิบสอง ตุลาคม จัดประชุมครูและบุคลากรกศน.อำเภอปะเหลียน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารและคณะครูกศน.อำเภอปะเหลียนต้อนรับการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการนภาจิโรภาส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอปะเหลียนเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารและคณะครูกศน.อำเภอปะเหลียนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าไตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สิบเจ็ดนาฬิการ่วมพิธีวางพวงมาลาถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า สิบเจ็ด ตุลาคม ผู้บริหารและคณะครูกศน.อำเภอปะเหลียนต้อนรับผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการฝึกประสบการณ์เพื่อดำรงตำแหน่งพร้อมนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศกศน.อำเภอปะเหลียนร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่สี่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม กศน.อำเภอปะเหลียนดำเนินงานตรวจไขว้ข้อมูลผู้จบการศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสาม ตุลาคม ผู้บริหารและคณะครูร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและร่วมพิธีจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้า ยี่สิบหก ตุลาคม ผู้บริหารและคณะครูกศน.อำเภอปะเหลียนศึกษาดูงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบพหุวัฒนธรรมและการใช้แอปพลิเคชัน Glide App กศน.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ฉะเชิงเทรา
สิ่งที่หนึ่ง
ยี่สิบหกตุลาศึกษาดูงานรูปแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยใช้เทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้กศน.อำเภอสัตหีบชลบุรี
ทำญัตติ หนึ่ง ออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตร สอง จัดให้
ได้ได้ได้ครูสมบูรณ์กับเจ้าหน้าที่พื้นฐานเนี่ยอยู่ตลอดแต่วันนี้ไม่อยู่ช่วยก่อนเพราะว่าเห็นมากันเยอะมากเลย
ยี่สิบแปดตุลาศึกษาดูงานและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องแนวทางการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนของกศน.
อยากอยู่ต้อนรับทุกท่านด้วยตัวเอง
อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี และเข้าศึกษาดูงานและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดกศน.อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ร่วมพิธีสมโภชองค์พระกฐินพระราชทานสำนักงานกศน.ณ วัดบูรพาพิทยารามพระอารามหลวง จังหวัดจันทบุรี ยี่สิบเก้า ตุลา ผู้บริหารและคณะครูกศน.อำเภอปะเหลียน ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสำนักงานกศน. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบูรพาพิทยารามจันทบุรี สามสิบ ตุลา เข้าศึกษาดูงานโครงการอัมพวาชัยนุรักษ์ มูลนิธิชัยพัฒนาเรื่องแนวทางการพัฒนาฐานทุนทางสังคม เปลี่ยนคุณค่าให้เป็นมูลค่าจังหวัดสมุทรสงคราม ติดตามเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ขอจบการนำเสนอสวัสดีค่ะ